My turn. Oh, really?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับติดเตอร์ด้วย
อ่าสวัสดีครับต้อนรับช่อง Pertlab Channel นะ อยู่ในเกม Expedition สามสิบสาม อะไรก็ไม่รู้ก่อนหน้านั้นนะฮะ Care of อะไรนะ Care of Skr แม่งชื่อจำยากมากนะฮะ อ่ะก็วันนี้จะพูดเกี่ยวกับบิวของเวนโซตั้งแต่ช่วงเอ่อกลางเกมหรือตั้งแต่ได้เวนโซมาเลย ก่อนหน้าที่ได้เวนโซมาคุณอาจใช้บิวนี้กับกุสตาฟ ได้ผลใกล้เคียงกัน อาจจะไม่ดีเท่าตอนที่ได้เวนโซมานะฮะ อย่างแรกเลยที่เอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของบิวแต่ถ้ายังไม่มีก็ยังเล่นบิวนี้ได้อยู่ โอเคนะ แต่ดาบเนี่ยเหมาะกับบิวนี้มากๆเลยคือดาบดูอลิโซ นะฮะผมจะไม่ได้ว่าได้มาตอนหนึ่งมันจะได้มา ตั้งแต่แรกละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดคือได้มาพร้อมตัวละคร ถ้าจะไม่ผิด นะฮะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่าดาบเนี้ยข้อดีของมันเลยคือบอกว่าที่เลเวลสี่นะครับ play again after base attack อันนี้คือข้อดีที่สุดของดาบ เล่มนี้เลย มันหมายความว่าการที่คุณตีธรรมดา กดตีธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ skill เนาะตีธรรมดาเลย คุณจะได้ turn คืนอีก turn หนึ่ง นะครับ ทีนี้ ข้อดีที่มันดีสุดๆเลย เพราะว่าพอมันได้เบิ้ล turn อ่ะมันดีอยู่แล้วแหละการเบิ้ล turn คือมันคือการเบิ้ล turn แล้วเราเป็นสาย เรียกว่าบิวเพื่อตีธรรมดา และ บิวเพื่อยิง ยิงเพื่อแปะสถานะต่างๆ ให้เพื่อน นะฮะรวมถึงการแจก buff แจก debuff ต่างๆ คือบิวนี้เวนโซไม่ได้ damage จ๋า แต่มี damage ไหมมีทำ damage ได้เยอะไหมก็ไม่น้อยนะฮะแต่ถามว่าเยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าเป็นบิวที่กึ่ง damage กึ่ง debuff support ประมาณนั้นซะมากกว่าอ่ะ ดาบเรดิโซนะครับคือดาบหัวใจสำคัญเนาะ stat ต่างๆ ที่ผมจะเน้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเลือดนะครับ เพราะว่า คือผม parry ไม่ค่อยเก่ง ถ้าคุณ parry ไม่ค่อยเก่งคุณอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ ตัวค่อนข้างถึกเลยนะครับ ก็คือมี def มีเลือดนะครับ มี speed ระดับหนึ่งไม่ได้น้อยนะฮะ speed พันสี่ร้อยก็ไม่ไม่ถือว่าน้อยนะครับ สิ่งที่ไม่มีคือ critical ไม่ได้มีเยอะมาก แต่ก็พอมีพอมีแบบกอมแบบติดไว้นิดๆหน่อยๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณมี Luminous เพิ่มเยอะๆ คุณก็อาจจะมาใส่เป็นพวกเพิ่ม cri จากตัวที่ติด burn ก็ได้นะฮะ มันจะมีอะไรนะ burn อะไรสักอย่าง critical stun ไม่ใช่ เอ่อเนี่ยฮะ burn critical เอ้ย critical burn นะครับเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทีนี้ อ่ะ พิกตอสที่ใส่นะครับ ผมจะเน้นไปที่เอ่อกระจายกระจายกัน แต่ว่าเน้นไปที่เลือดกับ def นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเอ่อไม่รู้สิ คือผมว่าอันเนี้ยถึกดี แต่ถ้าคุณจะไม่ใส่ def อีก สี่ร้อย ก็ได้ def หนึ่งพัน ก็เหลือๆแล้ว เอาไปใส่ เอาไปใส่เลือดเพิ่มก็ได้ หรือว่าใส่ speed กับ cri หรือว่าจะเพิ่ม damage เพิ่มได้หมดเลยนะ เพิ่ม cri ได้นะฮะ ทีนี้อ่าที่ผมเลือกใส่นะฮะ อันแรกคือเพิ่ม damage ต่อมอนที่ติดไฟนะฮะ คือเวโซจะเป็นตัวละครที่ผมบิวมาเพื่อแปะสถานะ burn ได้ง่ายมากๆนะครับ คือเราจะเป็นตัวที่ยิงได้รัว วิธีการเล่นคือยิงรัวๆเพื่อให้ติด burn ติด burn ติด mark แล้วก็ส่ง buff ให้เพื่อนต่อ แต่อย่าลืมเบิ้ล turn ก่อนที่คุณจะส่ง turn ให้เพื่อนนะครับ อ่า อันนี้คือคลิปตอนเริ่มคลิปตอนเปิดคลิปนี้เนาะ เป็น intro ของคลิปนี้ จะเห็นว่าเนี่ยยิงได้รัวมาก แล้วก็ เอ พี จะไม่ค่อยลดนะครับ แล้วก็เราได้เบิ้ล turn แล้วเราตีตัวที่ติด mark เราได้ เอ พี คืนทำให้ เอ พี มันคืนแบบโคตรเต็มนะฮะ อ่า เห็นไหม เราก็จะฟันต่อ เมื่อกี้ฟันฟันเกินไปอีกทีหนึ่งแต่ เอ พี ไม่ลดนะฮะ นี่ สี่ เอ พี นะ เอ่ออันนี้เอาลดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร คือผมกดรัว ต้องขออภัยด้วย แต่ไอที่กดรัวเมื่อกี้จะเห็นเลยว่า เอ่อ เอ พี มันลดไม่ตรงตามที่ควรนะฮะอ้าวรอบนี้ไม่ติด burn เหรอ ผมลืม หรือมอนตัวนี้ไม่ติด burn ไม่มั่นใจ แต่โดยปกติแล้วมอนติด burn เกือบเกือบทุกครั้งนะฮะ เพราะว่าโอกาสติด burn มันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ fire aim ต่อ free aim คือการเล็งยิง การเล็ง การเล็งแล้วตีอย่างเงี้ยเรียกว่า free free aim ซึ่งมีโอกาสติด burn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติด mark ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ จากการใส่พิกตอส เอ่อ อ่ะ อันนี้ burning shot ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสติด burn นะฮะ แล้วก็มี mark shot ที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติด mark นะครับผม และก็มาใส่คู่กับบวก สอง เอ พี เมื่อทำ damage ใส่ตัวที่ติด mark หมายความว่าโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติด mark ปุ๊บ เราได้คืนอีก สอง เอ พี ที่มอนติด mark นะครับ และเมื่อเราติด burn นะฮะ เราใส่ปิกตอตัวนี้ไว้ก็คือบวกหนึ่ง เอ พี เมื่อเราแปะ burn ใส่ศัตรูได้นะครับ หมายความว่าการติด burn หนึ่งทีเนี่ย เราได้ เอ พี คืนค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมถึงการแปะ mark ด้วย เรายังใส่การเพิ่ม damage ใส่ศัตรูที่ติด burn นะฮะ แล้วก็เอ่อมี Critical Burn เนาะบวก Critical Chance ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มีตัวนี้ไหมอ่ะยิงธรรมดาแล้วจะทำให้การตีธรรมดาแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราตีธรรมดาได้ถึง สอง ครั้ง อันนี้มันอยู่ที่คุณเลือกเนาะว่าคุณจะตีธรรมดา สอง ครั้ง หรือว่าคุณจะตีธรรมดาครั้งหนึ่งได้ free turn แล้วคุณก็เอา free turn เนี่ยไปตีธรรมดาต่อ หรือว่าเอาไปแจก เอ พี ให้เพื่อนอย่างที่ผมทำในคลิป intro นะครับ โดยบิวเนี่ยเราก็จะมาเน้นการใช้ free aim ค่อนข้างเยอะเนาะเนี่ยบวก break damage จาก free aim ยี่สิบห้าอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก free aim นะครับ หรือว่าการยิงเอ่อยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ อันนี้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage free aim นะครับ อันนี้ได้ตั้งแต่แรกๆนะถ้าผมจำไม่ผิด มีการเนื่องจากเราแปะ burn ได้เยอะ เราก็จะมีใส่พวกที่เพิ่ม break damage ใส่ตัวที่ enemy ติด burn อยู่ คือศัตรูติด burn อยู่ เราก็จะทำให้ค่าเบรกเยอะขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า อันนี้ที่เด็ดเลย Stay Mark อันนี้ได้ตอนไทยๆ Act สองน่าจะไม่ผิด ไม่แน่ใจนะฮะ ก็พิกตอที่ชื่อ Stay Mark ตัวเนี้ยมันจะทำให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากศัตรูติด mark แล้วนะ จะติด mark ต่อ หมายความว่าถ้าคุณมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติด mark แรกได้ปุ๊บอะหลังจากนั้นอะจะเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะแปะ mark ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนมากแล้วแปะ mark แล้ว คุณลุ้นได้เลยว่าตีต่อไปเรื่อยๆอะ mark จะไม่หาย mark จะยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆ จากตัวนี้ครับ Stay Mark ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมเคยเอาออกแล้วก็รู้สึกไม่น่าเอาออก คือเนื่องจากว่าเราเบิ้ล turn ได้เนาะ แล้วเราตีธรรมดาเราเบิ้ล turn หมายความว่าหลังจากตีธรรมดาแล้วเราได้ turn ที่เบิ้ลมาเนี่ยไอ้ turn ที่เบิ้ลเนี่ยศัตรูจะติด defenseless หรือว่าโล่แตกนะครับหนึ่ง turn อ่าและตัวนี้ครับ combo attack หนึ่งตัวเนี้ยมันทำให้ได้ base attack เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือตีเหมือนตีสองฮิตอะของ base attack มันค่อนข้างดีมากคือการกดตีธรรมดาจากตีฮิตเดียวเป็นตีสองฮิตนะครับ มันก็ช่วยในการเพิ่ม เอ พี ให้เราด้วย หลังจากเราเบิ้ล turn แล้วเราได้ เอ พี กลับมาแบบเต็มเลยอย่างที่คุณเห็นใน intro เนาะแบบ เอ พี ขึ้นมาเต็มเลยอะอ่ะแล้วก็เบเกอร์นะครับผมก็ทำให้มอนติดอ่าโล่แตกสถานะไม่ใช่โล่แตกสถานะ stun นะได้เร็วขึ้นนะครับก็ค่อนข้างดีมากเพราะว่าเอาจริงๆตัว Verzo เป็นตัวที่มี skill ที่สามารถที่จะเบรกมอนได้ค่อนข้างดี คือนอกจากเราเอามายิงแปะ mark แปะไฟอะไรพวกนี้แล้วอะเรายังใช้ skill Verzo ในการแจก buff แจก debuff หรือว่าทำการเบรกด้วยนะครับตามมาด้วย Base Attack Can Break หมายความว่าเราตีธรรมดาก็สามารถเบรกศัตรูได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดหลอดเบรกเขาเต็มแล้วอะหลอดเหลืองของมอนหลอดเหลืองใต้เลือดนะพอมันเต็มหลอดแล้วอะเราใช้ skill เอ่อเราใช้ตีธรรมดาเข้าไป มอนก็ break break ปุ๊บเราได้ turn ด้วย เราสามารถใช้ skill ใหญ่ยัดต่อหลังจากนั้นได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ base attack can break ก็ค่อนข้างดีใน build นี้ด้วยนะครับผมเอ่อ Auto Rush นี่เป็นตัวทั่วไปที่ผมติดไว้เลยก็คือเริ่มเริ่ม turn ปุ๊บผมขอเลย ขอเร็วก่อนเลย มันสำคัญมากนะครับ ผมใส่ทุกตัวไอไอเนี่ยเป็นเรียกว่าพื้นฐานที่ต้องใส่ทุกตัวเลยแหละสำหรับผมนะอ่าบวกหนึ่ง เอ พี on base attack ก็เรียกว่า combo เข้ากับ Verso มาก คือใส่กับตัวอื่นอาจจะไม่ได้ combo มาก เพราะว่าตัวอื่นไม่ได้ใช้ตีธรรมดาเยอะเท่า Verso ใน build นี้นะครับอ่าน่าจะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง skill ที่ใช้เนาะ skill แรกที่ผมเลือกมาใส่ในนี้ตอนนี้ก็คือ leadership คือเราตีเพื่อแปะ mark แปะ burn นะครับ ตัวที่ทำ damage เราก็จะใส่ใส่อ่าพิกตอสหรือลูมินัสที่ทำ damage ใส่ mark ทำ damage ใส่ burn พวกเนี้ยเป็นหลักนะครับ เราจะแปะ mark ทิ้งไว้ เราให้เพื่อนทำ damage ใส่ตัวแปะ mark ซึ่งถ้าเพื่อนที่ทำ damage ไม่มี เอ พี นี่คือ skill ที่ดี ที่หลังจากเบิ้ล turn แล้วคุณจะใช้ ก็คือการกระจาย เอ พี ให้เพื่อน หรือคุณจะใช้โยนขวดให้เพื่อนก็ได้ โยนขวดให้ตัวละครที่ทำ damage ของคุณนะครับ ได้เหมือนกันไม่ผิดเลยนะครับ skill heal เรียกว่าเอ่อ skill เอาตัวรอดที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าอยู่ในเอ่อ rank B ตัว rank C เนาะ rank C กดปุ๊บมัน heal เต็มหลอดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้สองศูนย์ถึงสอง perfection ซึ่งถามว่า perfection ผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นอะแต่ผมสนใจที่มัน heal ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าอยู่ rank C ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันหลายครั้งมากที่เวอร์โซเป็นคนสุดท้ายที่ยืนรอดอยู่ เพราะเราตัวผมเองไม่ได้ parry เก่งขนาดนั้น มันทำให้เวอร์โซรอดชีวิตได้บ่อย เราไปชุบเพื่อนได้นะครับ ตามด้วย follow up follow up เนี่ยมันจะ skill มันจะแรงขึ้นตามที่คุณ free aim ในรอบนั้นสูงสุดคือ สิบฮิตนะครับ คือคุณ free aim ไป สิบฮิตแล้วคุณค่อยใช้ skill follow up มันแรงมาก แต่ถามว่าแรงจนเวอร์เลยไหมผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแรงขนาดนั้น คือถ้าเกิดคุณต้องจ่าย ห้า จ่าย ห้า เอ พี เพื่อใช้ skill เนี่ยไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ free aim จนเหลือ สอง เอ พี ได้ใน rank S นะครับ ถ้าคุณอยู่ rank S มันใช้แค่ สอง เอ พี ในการใช้ซึ่งทำ damage ได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณจะแปะมาเพื่อส่งต่อ combo ให้เพื่อนก็อย่าลืมนะครับ ว่าถ้าคุณใช้ skill follow up mark จะหายนะครับ powerful เป็น skill ที่แบบ attack ได้น่าจะนานที่สุดในเกมที่ผมเห็นละ ก็คือที่ถ้าเกิด Verso อยู่ rank A สามารถ buff ได้ถึง ห้า turn นะครับ ห้า turn คือยาวๆ จนจบจนจบ fight กันเลยทีเดียว ห้า turn เนี่ยนานมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ใน rank A แล้วคุณใช้อะก็ได้ครับผมก็ สาม turn ก็ไม่แย่ปะสาม turn ก็สูงมากแล้วนะ เอาจริงๆแล้วมัน buff ทุกคนในทีมไง เออ Phantom Star ตัวนี้เอาไว้ทำ damage ปิด เอาไว้ทำ damage ปิด เอาไว้ทำ damage break นะครับ ส่วนมากเบรกผมใช้ skill Perfect Break มากกว่า ส่วน skill Phantom Star เนี่ยอืมเอาไว้ตีหมู่ได้บ้างบางสถานการณ์ หรือว่าคุณสามารถเปลี่ยน skill นี้ได้นะ คือ skill เนี้ย มันไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นที่ใช้บ่อยคือ Perfect Break แต่ว่าข้อดีมันต่างกันก็คือว่าเผื่ออยู่ rank S มันจะใช้แค่ห้า cost ห้า เอ พี ในการใช้ แล้วถ้าอยู่ rank B คุณจะใช้ ห้า เอ พี ในการใช้ Perfect Break ซึ่งทั้งสอง skill นี้มันเบรกได้ คือเป็นสอง skill ที่เอามาเบรกมอนนะครับ อ่ะ ก็ skill ก็จะประมาณนี้แล้วกัน หก skill นี้ที่ผมใช้นะครับ ส่วนเรื่อง stat ที่ผมอัพนะครับ ก็ตามอาวุธเลย เพราะว่าอาวุธมันมันมาทางเอ่อ Vitality อยู่แล้วนะครับ ก็ได้เลือด แล้วก็ด้าน Defense ก็ได้ Def แล้วก็ยังแถมพวก เอ่อ อะไรนะ ผมลืม อยู่ดีก็ลืม มันได้ มันได้ cri ได้ Def ได้ Attack ถ้าจะไม่ผิดนะ Def อะเออ ส่วน Vitality จะได้ Attack กับได้ ได้เลือดนะครับ ก็เพิ่มความถึกไป แล้วของที่คุณจะมาใส่ใน Pictos ก็อย่างที่ว่าเนาะ ก็คือใส่ speed ให้มันสูงหน่อย จะได้ดัน speed ขึ้นมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วผมก็ห้อยลงมาตามเป็น agility หน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่ม speed ตรงๆ แค่นั้นเลยนะครับ จริงๆแล้วอาจจะโยกไป Def ก่อนให้ เก้าเก้า ทั้งสองฝั่งแล้วค่อยมา agility ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิด Def คุณไม่ได้ต้องการขนาดนั้น คุณอาจจะไม่ต้องอัพ Def เยอะแล้วไป agility เพื่อเพิ่ม speed ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว damage จาก Verso มันไม่ใช่ damage หลัก เป็น damage รอง เออ ก็นั่นแหละครับ นี่คือ build Verso ของผมนะจ๊ะ ก็ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดตับกระจาไกติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ